สวัสดีทุกคน ขอบคุณมากสำหรับการดูเรา เรียนคุณผู้ชมขอความกรุณาโปรดยกนิ้วให้ล่วงหน้า การยกนิ้วโป้งของคุณถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเผยแพร่โครงการ GURU.Markets ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบตัวบ่งชี้พื้นฐานหลักของบริษัทกันดีกว่า Nu Holdings Ltd Ticker N U การตรวจสอบนี้จัดทำขึ้นโดยใช้ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ โดยการจำแนกประเภทธุรกิจองค์กร Nu Holdings Limited อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Payments มีบริษัท หกสิบสอง แห่งเข้าร่วมในการประเมินและนี่เป็นตัวแทนอย่างมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปของบริษัท หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ คุณสามารถดูพารามิเตอร์ทั้งหมดของบริษัทที่เป็นปัญหาได้อย่างละเอียด คุณสามารถดูฐานข้อมูลพร้อมการแบ่งหมวดหมู่ของบริษัทได้โดยใช้ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ เราขอให้คุณเผยแพร่การวิเคราะห์การดำเนินการบนเครือข่ายโซเชียลของคุณ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Nu Holdings Ltd มีมูลค่า หกสิบเก้าจุดเก้าสาม พันล้านดอลลาร์ และมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อย อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก พันล้านดอลลาร์ Nu Holdings Limited มีส่วนแบ่งร้อยละ สี่จุดหนึ่งสองสาม และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งหก พันล้านดอลลาร์ ด้วยการใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลในประเภทย่อยที่ สองร้อยยี่สิบสอง พันล้านดอลลาร์ Nu Holdings Ltd คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สองจุดสามสองสอง โดยการเปรียบเทียบหุ้นที่ถือครองในตลาดหลักทรัพย์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลเราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Nu Holdings Ltd ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดร้อยละ สี่จุดหนึ่งสองสาม การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือร้อยละ สองจุดสามสองสอง ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและความสมดุลของมูลค่าหลักทรัพย์ในหมวดหมู่ย่อย แย่ลบหนึ่งคะแนน การประเมินโดยรวมของบริษัท Nu Holdings Limited จะถูกนำเสนอในตอนท้ายของวิดีโอ โปรดดูการวิเคราะห์ให้จบ ภาระหนี้ขององค์กรมีมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ดห้าสาม พันล้านดอลลาร์ การแปลงหนี้เป็นทุนตามบัญชีคือร้อยละ สามสิบสี่ ของทุน คะแนนสำหรับภาระผูกพันทางการเงินของบริษัท ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนของราคาตลาดของบริษัทต่อกำไรคือ สี่สิบหกจุดหก โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง ซึ่งสูงกว่าหมวดหมู่ย่อยถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรโดยเปรียบเทียบกับบริษัทประเภทย่อย แย่ลบหนึ่งคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ คาดว่ากำไรในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด จากปัจจุบัน การประเมินผลกำไรที่คาดการไว้ในอนาคต โดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทคือ เจ็ดจุดเจ็ด ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยที่ ห้าจุดเก้า สูงกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ มากกว่าปัจจุบันถึงร้อยละ สี่สิบแปด ประเมินประสิทธิภาพของปริมาณการขายที่คาดการไว้ในอนาคต โดยเปรียบเทียบกับผลการดำเนินงานของบริษัทประเภทย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตรากำไรขั้นต้นคือ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ ยี่สิบจุดสอง เปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สามจุดสาม การประเมินชายขอบเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ยอมรับได้ ศูนย์ คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงาน ในหมวดย่อยคือร้อยละ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เปอร์เซ็นต์ และข้อเท็จจริงนี้สะท้อนถึงความไม่สมดุลของราคาแลกเปลี่ยนในปัจจุบันของบริษัท Nu Holding Limited มีแนวโน้มที่จะตีราคาใหม่ จำนวนทุนต่อพนักงานขององค์กรเท่ากับ เก้าล้านเก้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ และในหมวดหมู่ย่อยมี สามล้านห้าแสนห้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและตัวชี้วัดขององค์กรคือร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหนึ่ง การประมาณจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน กำไรต่อพนักงานคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง พันดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อย หกแสนหนึ่งพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ เก้าสิบหก เปอร์เซ็นต์ การประมาณรายได้ต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นขาดอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับค่าเฉลี่ยประเภทย่อยที่ สี่จุดสาม เปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการถูกบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ ไอ เอส ไอ สิบสี่ แสดงให้เห็นระดับร้อยละห้าสิบเจ็ดของบริษัท Nu Holding Limited ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับ ไอ เอส ไอ สิบสี่ คือ ห้าสิบสี่ เปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยแล้วหุ้นในหมวดย่อยจะมีมูลค่าใกล้เคียงกันกับหุ้น Nu Holding Ltd เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Nu Holding Ltd และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้น Nu Holding Ltd มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาสำหรับหมวดหมู่ย่อย สามสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย แต่คุณต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ด้วย ผลรวม ศูนย์จุดห้า จาก สิบ คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดหก คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวม มาดูกันคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมคือ ศูนย์จุดสาม คะแนน เทียบกับคะแนนของบริษัท ศูนย์จุดห้า คะแนน Nu Holding Limited มาดูตารางการสั่งซื้อกันดีกว่าลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดโดยใช้ข้อมูลและระบบประเมินผลอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด ควรระลึกไว้ว่าก่อนหน้าวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเผยแพร่คำสั่งซื้อสัญลักษณ์ของบริษัท NU ระบบสารสนเทศการประเมินผล GURU.Markets มีการตัดสินใจเกี่ยวกับคำสั่งซื้อนี้ ปิดข้อตกลงขาดทุนคิดเป็นร้อยละ สองร้อยหนึ่ง ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่รับชมจนจบและใช้งานข้อมูลและระบบอ้างอิงจาก GURU.Markets พวกคุณทุกคนคือผู้ชมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกอย่างแท้จริง